โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับ Kamen Rider Revice Revice Remix Figure นะครับโดยในวันนี้ครับเรามาดูกันต่อครับกับในส่วนของร่างนี้เลยครับ Kamen Rider Revice Jackal Genome นั่นเองครับผมซึ่งร่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับผมนี่เลยกับ Kamen Rider Revice นะครับ Jackal Genome นั่นเอง ซึ่งร่างนี้ครับเห็นชัดเจนเลยว่าร่างของ Revice ครับถูก base นะครับ original เนี่ยมาจากการดีไซน์ของ Kamen Rider เอ็กซ์ เอส นั่นเองนะครับผมแต่ว่า Vice ของเรานะครับได้กลายสภาพเป็นในส่วนของสเก็ตบอร์ดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะโดยร่างนี้ครับถือว่าเป็นร่างที่ชิ้นส่วนเนี่ยน้อยมากเลยนะก็คือมีแค่ส่วนของตัว body แล้วก็เข็มขัดเท่านั้นนะครับส่วนแขนเนี่ยคือใช้แขนของ Rex Genome เลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นต้องบอกครับว่าร่างนี้ครับในบรรดาร่างทั้งหมดที่ผมเล่นมาเนี่ยเป็นร่างที่ถือว่าใช้ของในการแปลงร่างน้อยมากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับโอเคเพราะงั้นข้างในเป็นยังไงเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับของกันเลยครับผมสำหรับการแปลงร่างเป็น Jackal Genome ครับมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือสเก็ตบอร์ดนะครับส่วนคือตัว body ตรงนี้นั่นเองเนอะเพราะงั้นเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนที่เราใช้ครับมีในส่วนของตัวขาท่อนล่างนะครับแล้วก็ส่วนของแขนสองข้างตรงนี้ ซึ่งแขนสองข้างตรงนี้ครับเราจะใช้ไหล่ของตัว Rex Genome เลยนั่นเองแล้วเพราะถือว่าเป็นการแปลงร่างที่ง่ายมากๆเนอะวิธีการแปลงร่างก็ดึงเข็มขัดดึงตัวออกนะครับผมถอดแขนออกสองข้างนะครับเท่านี้การแปลงร่างก็พร้อมแล้วนะครับอ่ะพวกนี้เก็บไปก่อนชึบชึบชึบโอเคเรียบร้อยจากนั้นถัดไปใส่แขนสองข้างหนึ่งข้างชึบอันนี้ค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สองข้างชึบจากนั้นติด body เข้าไปชึบ แล้วก็ประกบ อ่าตัวเข็มขัดเข้าไปครับเท่านี้ครับในส่วนของร่าง Jackal Genome ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับขอตั้งท่าเท่ๆนิดนึงโอเคเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าโดยอย่างที่บอกไปครับว่าร่างนี้ครับมี base การดีไซน์มาจาก Kamen Rider เอ็กซ์ เอส นั่นเองครับเห็นได้จากการที่ส่วนของ body นะครับมีในส่วนของตัวตรงนี้ที่เป็นปุ่มเหมือนกับปุ่มกดเกมนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ครับมีสองหน้าที่เหมือนกับเลเวลหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนดีไซน์ที่เหลือครับถือว่าเป็นแบบเดียวกับ Revice ทั้งหมดครับเพราะงั้นถือว่าร่างนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร่างที่ผมค่อนข้างชอบดีไซน์มากๆเลยนะเพราะผมเนี่ยค่อนข้างชอบ เอ็กซ์ เอส มากเลยนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะเพราะงั้นต่อไปเรื่องของจุดขยับนะครับถือว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมเป็นตัวดีที่สามารถขยับทุกอย่างได้ตามปกติเหมือนร่างเองทุกอย่างเพราะงั้นการ action ต่างๆในการต่อสู้ครับก็ถือว่าทำได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับเขตที่ถัดไปในส่วนของตัว Vice กันบ้างดีกว่าครับทุกคนเห็นแล้วล่ะ Vice ของเราครับได้กลายร่างเป็นสเก็ตบอร์ดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเพราะงั้นในร่างนี้ครับต้องบอกกันนะครับว่า Vice ของเราเนี่ยจะไม่สามารถต่อสู้ได้ครับจะทำได้แค่การเป็นสเก็ตบอร์ดให้รีไวขี่เท่านั้นนั่นเองครับผมถามว่าทำไม Vice ถึงกลายเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่ครับผมขอวางรีไวแป๊บหนึ่งเหตุผลคือแป๊บหนึ่งครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอเคเรียบร้อยเหตุผลก็คือในส่วนของร่างนี้นะครับถ้าเกิดเราพลิกสเก็ตบอร์ดกลับมาได้เห็นว่าจริงๆแล้วไวส์ของเราเขาก็มีการดีไซน์ร่างเรียบร้อยแล้วเนอะแต่ทำไมถึงไม่ทำนะครับคำตอบคือในเรื่องครับไวส์ดันไปทำตัวปากเสียนะครับคือไวส์จะไปบอกจอร์ดนะครับที่เป็นคนสร้าง Rider System ของภาคนี้เนี่ยว่าร่างนี้ไม่สวยอยากได้ร่างใหม่ใช่ไหมครับเพราะงั้นครับจอร์ดก็เลยงอนนะครับพองอนเสร็จปุ๊บก็เลยไม่ทำพอพอทำจริงๆก็เลยกลายเป็นว่าไวส์ที่ดันไปปากเสียเนี่ยก็เลยกลายเป็นร่างเป็นสเก็ตบอร์ดเพียงแค่อย่างเท่านั้นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับที่ถามว่าร่างนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับในส่วนของร่าง Jackal Genome ครับจะเป็นร่างที่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับอ่าผมนึกชื่อแป๊บหนึ่งชีต้าเดดแมนโดยเฉพาะนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องครับบอกไว้ว่าถ้าเกิดเป็นร่างอื่นเนี่ยครับจะไม่สามารถตามความเร็วของชีต้าเดดแมนทันได้เลยนะครับทำให้ต้องมีการสร้างแจ็คเกลจีโนมครับขึ้นมาเพื่อต่อกรโดยเฉพาะแต่ว่าแจ็คเกลครับเป็นตัวที่สามารถต่อกรกับความเร็วของชีต้าของเสือชีต้าได้เองครับผมในเรื่องว่าไว้แบบนี้นะซึ่งที่ถามว่า และร่างนี้ถูกสร้างขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ อย่างแรกก็คือร่างนี้นะครับ status ทุกอย่างของรีไวนะครับจะถูกเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ แต่ว่าติดแค่อย่างเดียวเลยคือ พลังในการเตะของรีไวนะครับจะมีการลดลงนั่นเองครับผมทำให้อิกิเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าเขาเป็นนักบอลมาก่อนนั่นทำให้ท่าในการเตะเนี่ยค่อนข้างมีพลังในการโจมตีสูงมาก แต่ว่าร่างนี้ครับพลังในการเตะเนี่ยลดลงนั่นเองครับผมถือว่าเป็นข้อเสียเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ได้แบบการที่พลังทุกอย่างเนี่ยครับพลังในการต่อยความเร็วในการวิ่งพลังในการกระโดดครับถือว่าสูงขึ้นหมดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือร่างนี้ครับจะไม่มีไวส์คอยช่วยเหลือในการต่อสู้แล้วนั่นเองครับเลยเอาไว้เนี่ยในร่างนี้ไม่สามารถสู้ได้แล้วนะครับอ่ะเป็นในรูปแบบนี้ซึ่งที่นี้ครับทำให้การต่อสู้ของร่างนี้ครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในร่างในการทำร่างรีมิกซ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับโดยในการต่อสู้ปกติแล้วครับอ่าปกติไรเดอร์เนี่ยคือเหมือนกับจะสู้ร่างปกติก่อนเนอะแต่ถ้าเกิดเป็นร่างนี้ครับพอเปลี่ยนร่างเนี่ยคือเข้าสู่ร่างรีมิกซ์ทันทีเลยนะครับแต่ว่าความแบบนี้จะสามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่นั่นเอง เนื่องจากว่าในร่างนี้ครับจะทำให้ แจ็คเกาของเราครับขี่อยู่บนสเก็ตบอร์ดทำให้พลังความเร็วครับเพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นครับว่าสามารถใช้สเก็ตบอร์ดในการโจมตีได้ใช้ในการต่อยใช้ในการเตะได้นั่นเองครับผมแต่ว่าในเรื่องเนี่ยไวท์ก็จะบอกเหมือนกันว่าเวลาอยู่ในอยู่ข้างบนเนี่ยครับอย่าพยายามเหมือนกับเหยียบแรงหรือเอาไปฟาดอะไรมันแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเจ็บนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับอ่าแต่ว่าที่แน่เลยคือร่างนี้นะครับในเรื่องถูกใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายมากๆแล้วก็ถ้าเกิดจะบอกว่าใช่อีกครั้งก็ไม่ใช่ที่นะเพราะว่าอีกครั้งที่ร่างนี้โผล่ครับคือตอนที่ร่างบอดี้เล็กซ์เนี่ยครับใช้ skill summon ร่างรีมิกซ์ออกมาช่วยสู้นั่นเองครับผมเพราะงั้นถือว่าออกมาสู้จริงๆก็คือเต็มๆเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงก็ต้องบอกว่าเป็นร่างที่ผมชอบมากนั่นเองครับผมกับร่าง Revice แจ็คเกาจีโนมร่างนี้นั่นเองนะครับเคที่ถามว่าแล้วท่าไม้ตายร่างนี้เป็นยังไงนะครับอ่ะแจ็คเกา Stamping Finish ครับเป็นท่าที่ถือว่าเรียบง่ายแต่ก็เท่บ้างนะครับท่านี้ครับรีไวของเราได้ทำการกระโดดขึ้นฟ้าไปนะครับโชว์แบบนี้เนอะจากนั้นครับแน่นอน อย่างง่ายครับ ก็ทำการ Rider Kick ลงมาเลยนะครับผมพุ่งลงแบบนี้ แต่พอ Rider Kick ลงมาครับไวส์ของเราครับก็ทำการหมุนตัวขึ้นมาครับ แล้วก็นำมาประกบที่เท้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมให้เห็นเป็นภาพตัวนี้นะจะเห็นว่าเหมือนกับสองคนนี้เนี่ยกำลังกระโดดเตะพร้อมกันอยู่ แล้วก็เป็นการพุ่งทะลุผ่านอีกฝ่ายไปนั่นเองครับผมถือว่าเป็นหนึ่งใน Rider Kick ที่ท่าค่อนข้างเรียบง่ายครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ในเรื่องเนี่ยถือว่าเท่มากๆนั่นเองครับผมกับแจ็คเก่า Stamping Finish ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโอเค ซึ่งถอดออกก่อนแล้วกันเนอะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆถามว่าแนวนี้เป็นแนวที่ผมชอบไหมอย่างที่บอกไปครับว่าผมค่อนข้างชอบมาก แต่ว่าติดปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือ ผมเนี่ยไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อนเลยนะครับ ตอนที่เขาฮิตกันเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นนะฉะนั้นทีนี้กันแปลว่าร่างนี้ครับผมไม่รู้เลยครับว่าผมจะตั้งตั้งท่ามันยังไงดีนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็นครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยควรจะยืนยังไงควรจะขี่ยังไงหรือควรจะทำท่าไหนนะครับถ้าเกิดที่ผมคิดก็ผมอาจจะ ทำประมาณแบบอ่ายังไงอะเอาสเก็ตบอร์ดมาฟาดหัวในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆในเรื่องคงไม่ทำแบบนั้นหรอกเนอะแต่เป็นว่านี่แหละครับก็คือร่าง Kamen Rider Revice Jackal Genome นั่นเองครับผมซึ่งเป็นร่างที่ผมชอบดีไซน์มากๆ แต่ว่าปัญหาก็คือถูกใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเรื่องนะครับผมก็หวังว่าในอนาคตนะครับบันไดจะไม่ลืมร่างนี้ แล้วก็จะนำร่างนี้เนี่ยกลับมาสู่จอทีวีครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคครับแล้วก็ในวิดีโอวันนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะเพราะฉะนั้นครับเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย